รถหลายบ่ ทางไปกระนวนพี่น้อง มันเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนี่ สิขยายแบบ สี่เลนเลย ไปฮอดกระนวนแล้วบ่ อุ้ยรถหลายเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องแมว มื้อนี้ก็ยังหลาย เอ้าพ่อทำอะไรงับงับงับ วันนี้สิไปกระนวนพี่น้อง ไปทำธุระกระนวน ร้านอะไรอะ
ด่านด่าน
ฮะ
ด่าน
อีกแล้วโอ้ย เจอด้านนี้แล้วพี่น้องแมว เจอแต่ด่าน ใบขับขี่แล้วไปบ่ ใครแนวเว้ย โอ้นึกว่าจะได้เสียเงิน100 200อีกแล้ว พี่น้องเอ้ยบขลไม่มีใบขับขี่ ทำจักเทื่อ มันสกัดอีหยังล่ะ
ไม่รู้
ฮะ โทรศัพท์ก็แหงนขึ้นฟ้า หยุดเลยหยุดเลยอย่ารอ ใส่ปั๊ม ปั๊มดิ ถ้าเก่ามันอยู่บ้านน้ำอ้อมมันบอกปั๊มมันอยู่แถวนี้ มันมีไปเติมกระนวนบ่ จะได้หลายเติมแถวนี้ได้หลาย เติมบ้านน้ำอ้อม อำเภอกระนวน บ้านอีหยัง บ้านน้ำอ้อมบ้านอีหยัง ไม่อยู่กล้อง เสียงบักปีโป้หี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 อยู่จักเป็นอีหยังขึ้นรถ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เสียงบักปีโป้ไปโพดแล้ว ใส่เลย เอามันก็เฮ็ดมาฮอดนี่ไวแท้
ด่าน ด่านมันตั้งเลยมันเลยเลิกแล้วเนี่ย
อ๋อ ฮะ
มันกำลังตั้ง ผู้ควบคุมกำลังมาว่างั้นนี่รถนำหน้าเฮาเห็นบ่
มันเลยบ่จับบ่
ยังแบบมาทำทอง
เออ ขากลับดิ ไปทางไหน
ทางนี้นะเดี๋ยวมันก็เลิกชั่วโมงนึงมันเลิก
โอ้มันสิเลิกอีหยัง มันสิมาตั้งอีหยังชั่วโมงหนึ่ง
มันแบบ โอ้ยเที่ยงมันก็เลิกแล้ว ว่ามันสิบ่ตากแดดนั่นปะล่ะ
สิเฮ็ดมาฮอดพี่บ่นี่ เอามือเอามามันบ่ทันได้แล้วแม่นบ่ หม้องนี้แหมแล้วไปบ่ทันแล้วเด้ นี่ทางมาของกันดำๆอยู่นี่ โอ้ย มาโยกเยก โอ้เราไปเที่ยวน้ำตกไหมขากลับ ไปทางนี้ทางกันโตมีน้ำตกอยู่ มี กลับได้กลับบ้านเฮาได้คือเก่า พี่น้องสิพาไปเที่ยวน้ำตก ขากลับจะไปแวะน้ำตก ฮอดนี้จังบ่มีรถ บ่หันคือรถหลาย อันนี้มันสูงโพด คนสิกลับเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าเขาทำงานแล้ว โป้ไปกรุงเทพไหมโป้ ไปไหม ไปกรุงเทพไหม ต้องไปมา โอ้จะไปกะนอนพี่น้อง มันเว้าบ่ได้เด้อคันสิเว้ายี่ยี่ยี่โลดบ่ปีโป้เป็นเลยฮะ ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่อง
อะไรลูกอะไร อะไร
ใส่ไม่ยากน้ำลูกพี่น้องเอ้ย
ก็จะไปจะถึงแล้วเนี่ย รอแป๊บนึงจะถึงแล้ว
ขึ้นรถมันหยอลูก บักปีโป้
จะถึงแล้ว <coughs> รอก่อนรอก่อน
โอ้ย ไปกระนวดไปธนาคารพี่น้องมื้อนี้ ไปเอาเงินไปฝากธนาคารก่อน เงินให้ใช้ ตอนปีใหม่ใช้เงินไม่หมด เลยจะเอาไปฝากคืน ใช้เงินมาเบิดหรอกพี่น้องเอ้ยปีใหม่ บักโป้ไหมเป็นอะไร สิให้บักโป้ก่อนพี่น้องโป้มันหยอดีโพด มันจะขึ้นรถหยอรถ เอาเป็นนี่ยัง เอาไปโปรดดีไหมเนี่ยฮะต้องมาเลีย อะไรของมัน เดี๋ยวแม่ลงแล้วโป้ก็นอนนะ มาถึงแล้ว ลุง โป้ตดเหรอ เป็นหายเลย
มันเป็นยังไงโปมันตดดีนะฮะ
ไปหาซื้อต้นไทรเกาหลีจากต้นก่อนต้นเล็กๆเอาไปเพาะเอา มันมีวิธีเท่าไหร่
ถึงปั๊มแล้วเออ ปกติมันจะมีด่านอยู่ตรงนี้ทางโค้ง ด่านกระนวน
ตั้งแยก
ด้านเนี่ยมันโค้งเลย
เอาคือบ่ไปในปั๊มรถในกระนวนรถมันมีปั๊มบ่
บ่
ปั๊มสิทางเลยก็ที่ก่อนไปไหม
โอ้ไผสิเลยไปหยังอยู่
เอ้า ก็สิบ่กลับรถบ่
กลับ
โอ้เติมน้ำมันกันพี่น้อง ถึงกระนวนแล้ว เติมน้ำมันก่อน